Inbox แตกมากทุกคนหลังจากที่ปิ่นประกาศว่าปิ่นตั้งครรภ์ได้ประมาณ สาม เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ Amazing แหละนะคะ โดยเฉพาะใครที่ติดตามปิ่นอยู่ก็จะรู้ว่าปิ่นเนี่ยเป็นแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองมาประมาณ สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็ปลูกถ่ายไตเรียบร้อย เคยผ่าตัดมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้คือ น้องมาจริงๆแล้วมาแบบธรรมชาติด้วยไม่ได้ไปทำแบบอะไรใดๆ อิกซี่หรืออะไรเงี้ยไม่ได้ทำนะคะ ทีนี้ก็เลยมีคำถามเยอะมากจริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ด้วยหรอว่าคนที่เป็นหนักขนาดปิ่นอย่างเงี้ยคือมันสามารถท้องได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาตอบประเด็นแรกก่อนเลยว่า เออปิ่นเนี่ยวางแผนยังไงหรือว่าวางแผนนานไหมกว่าที่น้องจะมานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆอะปิ่นอะเอ่อตอนแรกเนี่ยปิ่นก็คุยกับแฟนว่าเออปิ่นอะตั้งใจว่าปิ่นจะให้โอกาสเขาแค่ปีเดียว ถ้าน้องไม่มาก็โอเคตามนั้น แต่ทีเนี้ย เอ่อพอเราคิดอย่างนี้แล้วค่ะก็เลยมีปรึกษาคุณหมอว่าเออทำยังไงได้บ้างพอหมอพิจารณาแล้วว่าปิ่นก็เฮ้ยร่างกายแข็งแรงดีนะผลเลือดดีในระดับหนึ่งนะคะคุณหมอก็ให้เปลี่ยนยาเอายาที่กระทบส่งผลกระทบต่อเด็กค่ะนั่นคือเซลเซป หยุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะซาไทโอปินแทนแล้วปิ่นก็กินมาประมาณหนึ่งปีเต็มๆค่ะตอนแรกก็แบบเฮ้ยคิดว่าไม่มาละแต่สุดท้ายคือน้องมาเลยมาหนึ่งเดือนน้องมาเองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างแรกที่ปิ่นจะแนะนำก็คือใครที่วางแผนเอาไว้รีบปรึกษาคุณหมอเลยนะคะว่ายาที่เรากินอยู่ส่งผลกระทบไหมและต้องทำตัวยังไงและร่างกายเราพร้อมหรือยังนะคะที่สำคัญเลยนะคะ แล้วรับรองค่ะว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้แน่นอนนะคะ